อยากให้สมหวังค่ะบอกแล้วพลอยนะคะอยากขอ
อ่า อ๋อ ก็เอ่มไม่พูดดีกว่าค่ะ
ปิดคลิป
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ปุ้ยค่ะ
วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่
หมู่บ้านญี่ปุ่นจังหวัดอยุธยาค่ะ
อยุธยา
ก่อนอื่นเรามาซื้อบัตรเข้าชมกันก่อนนะคะ เด็กอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาทค่ะ
หลังจากที่เราซื้อตั๋วกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินต่อมาทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้บริการเช่าชุด
เดี๋ยวเราก็จะมาเช่าชุดกันก่อนเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ตามมาค่ะ
ชุดจะมีสองราคาค่ะ ถ้าเป็นผ้าม่าน จะเป็นชุดยูกะตะ จะหนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมง ถ้าเป็นตอนนี้จะเป็นกิโมโนสองร้อยบาทต่อชั่วโมง ในการเช่าขอบัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะ ความยาวชุดปรับขึ้นได้ทุกตัว
อืม ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งนี้นะคะ ก็ได้รับพระราชทานที่ดินนะคะ มาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาเนี่ยให้ก่อตั้งเป็นชุมชนให้กับชาวญี่ปุ่นที่มาอาศัยเข้ามาอยู่ในอยุธยาค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งพ่อค้าเรือสำเภานะคะ ที่มาทำการค้าขายอยู่ในที่นี่ แล้วก็มีเป็นทหารญี่ปุ่นนะคะ ที่เข้ามาเป็นทหารอาสา ซึ่งในประวัติศาสตร์นะคะ เขาก็ได้มีการบันทึกไว้เลยนะคะ ว่าในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในสงครามยุทธหัตถีเนี่ยก็มีทหารญี่ปุ่นนะคะรวมร่วมรบอยู่ในกองทัพด้วยมากถึง ห้าร้อย นายเลยทีเดียว ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาเลยทีเดียว
แสดงว่าชาวญี่ปุ่นก็คืออยู่ที่นี่กันเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในประวัติศาสตร์นะคะ เขาบอกไว้ว่ามีชาวญี่ปุ่นเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านที่เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยทีเดียว
เยอะมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็พาทุกคนนะคะ ไปชมที่ต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือนิทรรศการค่ะ ซึ่งตัวนิทรรศการตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำเลยค่ะ นิทรรศการตรงนี้นะคะ ก็มีการจัดแสดงอะไรบ้างคะ
จะมีการจัดแสดงของอคุณยามาดะ นางามาสะ ออกยาเสนาพิมุก และก็ที่สำคัญเลยค่ะ ท้าวทองกีบม้าหรือแม่มะลิในนครบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นส่วนของประวัตินะคะของคุณยามาดะนางามาสะนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นชุดซามูไรนะคะ ซึ่งคุณยามาดะเนี่ยนะคะก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะคะ ในสมัยอยุธยา คุณยามาดะนะคะเป็นซามูไรนะคะ ชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในอยุธยาด้วยเหมือนกันนะคะ คุณยามาดะนะคะก็มีการไต่เต้าอย่างรวดเร็วนะคะ จนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในพระราชสำนัก โดยแรกเริ่มนะคะ คุณยามาดะเนี่ยก็ได้เป็นหัวหน้าของหมู่บ้านญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งการที่ได้เป็นหัวหน้าของหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำให้เหมือนได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ในการไปติดต่อทางด้านการทูตการค้าขายกับชาวญี่ปุ่นค่ะ จนสุดท้ายนะคะ คุณยามาดะเนี่ยก็ได้รับยศนะคะจากพระเจ้าทรงธรรมให้เป็นออกยาเสนาภิมุข ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้รับการยกย่องนะคะ ในด้านความซื่อสัตย์และก็ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
ต่อไปนะคะเราก็จะพามาดูหุ่นขี้ผึ้งของท้าวทองกีบม้าค่ะ หรือแม่มะลินะคะ ซึ่งท้าวทองกีบม้านะคะ เป็นชาวอยุธยามีเชื้อสายโปรตุเกสกับญี่ปุ่นค่ะ ต่อมาได้สมรสกับออกยาวิชาเยนค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็จะรู้จักกันดีค่ะ ในช่วงปลายชีวิตได้เข้ารับราชการในตำแหน่งท้าวทองกีบม้า หัวหน้าพนักงานวิเศษกลาง ดูแลของหวานแบบเทศค่ะ คนไทยนะคะจะรู้จักท้าวทองกีบม้าในฐานะผู้คิดค้นขนมตระกูลทอง เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทองค่ะ ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้มีการเข้าไปชมนิทรรศการด้วยนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากก็ถ้าใครมาที่นี่ก็สามารถมาเข้าชมนิทรรศการได้นะคะ
ได้ค่ะ
และมา จากพ่อค้าญี่ปุ่น เพียงสิบปี ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้า
ล้มเฉย こんにちはเดี๋ยวต่อไปเราพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศรอบๆกันหน่อยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะว่าจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จะมีเสาธงปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งแสดงถึงความเป็นญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ
จะรู้ไหมว่า ปลาคาร์ฟเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าปลาโคย
ปลาโคย
ปลาโคยค่ะภาษาญี่ปุ่นเรียกปลาคาร์ฟว่าปลาโคยนะคะ
ปลาโคย เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ
เราไปดูปลาโคยใกล้ๆ
ปลาโคยกัน นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสาหิน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเสาหินที่มีอักษรญี่ปุ่นสลักอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆค่ะ
ปิด
อันนี้นะคะก็จะเป็นเสาหินอักษรญี่ปุ่นค่ะ เขาก็จะสลักเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นศาลเจ้าชินโตขนาดย่อนะคะ
เขาเรียกว่าบ่อโชสึยะ นี่นะคะ เราจะต้องใช้กระบวยนะคะ ตักน้ำขึ้นมา ล้างมือข้างซ้ายก่อนนะคะ ล้างมือข้างซ้ายก่อน ก็จับกระบวยล้างมือข้างขวาต่ออุ้ยน้ำเย็นมากเลยค่ะ
ก็จะเห็นว่าตลอดทางเดินมานะคะ เราจะเห็นอะไรไหมคะพลอย
ต้นไผ่
ใช่ค่ะ คือต้นไผ่นะคะ คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็จะเชื่อว่าถ้าเราเขียนคำอวยพร แล้วเราก็เอามาห้อยนะคะ ก็จะทำให้พรเราสมหวังค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมาเขียนกันว่าขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
เป็นแผ่นไม้แบบนี้ อุ้ย อันนี้ อันนี้มีคนเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะ แสดงว่ามีคนญี่ปุ่นมาเที่ยวด้วย นี่นะคะ อุ้ยมันน่ารักมากเลย
อุ๊ยอันนี้
อันนี้นะคะ
ขอให้ได้ไปคอนเสิร์ต เอ็นซี
อุ้ย
ที ค่ะ
ว้า ยต้องได้ไปแล้วนะคะคิดว่าคาดว่าคาดว่าจะได้ไปแล้ว
คิดว่าถ้าเรามาขอเราก็น่าจะสมหวังนะคะพลอย
ใช่ คุณปุ้ยจะมาขออะไรดีคะ
อุ๊ย อันนี้ก็ต้องขอเรื่องความรักค่ะ
ว้า ว
อยากได้อยากให้สมหวังค่ะพลอย
อ่า
แล้วพลอยนะคะ อยากขออะไรบ้าง
อ๋อก็เอ่มไม่พูดดีกว่าค่ะ
อุ๊ย ปิดคลิปค่ะ เออ
ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถมาตามพวกเราได้นะคะ
ที่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นจังหวัดอยุธยาค่ะ
ที่นี่นะคะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ